สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันลอการิทึมกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราลองมาทบทวนฟังก์ชัน exponential กันก่อนนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย อ่ะ ฟังก์ชัน exponential นะคะ ก็คือ ฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ a กำลัง x ใช่เปล่า y เท่ากับ a กำลัง x นะคะ อ่ะ โดยที่ x เนี่ยนะคะเป็นสมาชิกของจำนวนจริง y เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริงบวกนะคะ และ a นะคะ a ตัวนี้เนาะ เป็นสมาชิกของจำนวนจริง a มากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเราจะหาฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน exponential เนี่ย ทำไงดีนะคะ หาได้ยังไงเอ่ย ฟังก์ชันผกผันใช่ไหมคะ อ่ะ เซตของ คู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิก อ่ะ ตรงนี้ก็ต้องเอาจำนวนจริงบวกขึ้นก่อนนะคะ จริงบวก cos จำนวนจริง โดยที่ อ่ะ อันนี้ฟังก์ชัน exponential นะคะ y เท่ากับ a กำลัง x แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันผกผันเราจะต้องเปลี่ยนจาก x เป็น y แล้วก็จาก y เป็น x นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ a กำลัง y เนาะ อ่ะ โดยที่ a นะคะ เป็นสมาชิกของจำนวนจริง a มากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่ง อ่ะ จากนั้น เด็กๆดูนะว่า x เท่ากับ a กำลัง y ใช่ไหมคะ มันอยู่ในรูป x เนี่ย เท่ากับก้อนของ y แต่ถ้าเราต้องการเขียน เราต้องการเขียนให้ให้เป็น y เท่ากับก้อนของ x ล่ะ ทำไงดี เขาเลยกำหนดสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เขียนในอยู่ให้อยู่ในรูปแบบนี้ได้เนาะ สัญลักษณ์นี้ก็คือ y เท่ากับ log x ฐาน a แบบนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนเซตใหม่กัน ตรงนี้ก็จะเป็นเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงบวก cos จำนวนจริง นะคะ โดยที่ y เท่ากับ log x ฐาน a อ่ะ เราก็จะได้ว่า ฟังก์ชันนี้นะคะ นี้ก็คือฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน exponential นั่นเอง ทีนี้เด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะ ว่าตัวนี้เนาะ ตัวเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าฟังก์ชันลอการิทึม ฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ เห็นแล้วยังว่าทีนี้ฟังก์ชัน exponential กับฟังก์ชันลอการิทึมอ่ะมันสัมพันธ์กันยังไง มันก็คือฟังก์ชันลอการิทึมนี้นะคะ มันเป็นฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน exponential นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าครูถามว่าอะฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง เด็กๆต้องตอบได้นะ ว่าฟังก์ชันลอการิทึมก็คือฟังก์ชันผกผันของฟังก์ชัน exponential นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูบทนิยามของฟังก์ชันลอการิทึมอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปเซตของคู่อันดับ x y x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริงบวก y เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ y เท่ากับ log x ฐาน a อ่ะสัญลักษณ์นี้นะคะอ่านว่า log x ฐาน a โดยที่ a เป็นจำนวนจริงนะคะ ซึ่ง a มากกว่าหนึ่งและไม่ เอ้ย ซึ่ง a มากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวลองมาดูกราฟของฟังก์ชัน log การิทึมกันนะคะ กราฟของฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยนะคะ มันเกิดจากกราฟของฟังก์ชัน expo อะสะท้อนข้ามเส้นตรงนี้ เส้นตรง y เท่ากับ x นะคะ เดี๋ยวลองลองมาดูกัน อันนี้ a มากกว่าหนึ่งก่อนนะ a มากกว่าหนึ่ง ถ้าเป็นฟังก์ชัน expo นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ปะเส้นนี้นะ และเส้นนี้นะคะ จะสะท้อนข้ามเส้นตรง y เท่ากับ x อ่า สะท้อนข้ามมาก็จะได้เส้นนี้นะคะ และกราฟเส้นนี้นะคะก็คือกราฟของฟังก์ชันลอการิทึมเนาะ อาจจะเห็นว่ามันก็ยังคงเป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนเดิมเนาะ ถ้า a มากกว่าหนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปถ้า a มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง ถ้าเป็นกราฟของ expo ก็จะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ เส้นนี้เนาะ จากนั้นเส้นนี้ก็จะสะท้อนข้ามเส้นตรง y เท่ากับ x ก็จะได้เส้นตรงนี้ เอ้ย ก็จะได้กราฟเส้นนี้ขึ้นมานะ กราฟเส้นนี้ก็จะเป็นกราฟของฟังก์ชันลอการิทึมนั่นเองอ่ะสังเกตดูนะคะ มันค่อยๆลด ค่อยๆลด อ่ะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันลด อ่ะ มาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ a มากกว่า หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้เป็นกราฟของ log นะคะ a มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง ก็จะเป็นฟังก์ชันลด เด็กๆสังเกตไหมว่า ฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ กราฟของมันเนี่ย จะผ่านจุดอะไรเสมอ ผ่านจุดศูนย์ อ่ะ ไม่ใช่ ศูนย์ หนึ่ง ผ่านจุดหนึ่งศูนย์นะคะ ผ่านจุดหนึ่งศูนย์ เห็นปะ ผ่านจุดหนึ่งศูนย์เสมอ ถ้าเป็น expo จะผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง แต่ถ้าเป็น log จะผ่านจุดหนึ่งศูนย์นะคะ อ่า อ่า ต่อมา เด็กเห็นตรงนี้ไหมคะ อืม ก็คือตรงนี้ที่ครูที่เขาที่ที่เขากำหนดสัญลักษณ์มาใหม่อะค่ะ อ่า กับตัวนี้เนาะ มาดูกัน เขาบอกว่า x เท่ากับ a กำลัง y ก็ต่อเมื่อ y เท่ากับ log x ฐาน a ก็คือหมายความว่า ถ้าเขากำหนดสมการใดสมการหนึ่งมาให้นะคะ อันนี้คืออยู่ในรูปของเลขยกกำลัง อันนี้อยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึม ถ้ากำหนดสมการใดสมการหนึ่งมาให้ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปอีกรูปหนึ่งได้นะคะ อ่ะ ลองดูซิ สมมุติว่าเขากำหนดมาเป็นสมการเลขยกกำลังแบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยต้องการเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึม ก่อนอื่นเลยนะ ให้เราเนี่ยหาเลขชี้กำลัง อืม หาเลขชี้กำลังของอันนี้ก่อน เลขชี้กำลังก็คือ y ใช่ไหมคะ ให้เราอะตบ y ลงมา ตบ y ลงมา อยู่ตรงนี้ จากนั้นก็จะเท่ากับ log ทีนี้ log ต้องมีฐานใช่ไหมคะ ฐานของ log เนี่ย ก็จะเท่ากับฐานของเลขยกกำลัง อ่ะ ฐานของเลขยกกำลัง อันนี้ก็คือ a ใช่ป่ะ แล้วก็เอา a มา a มาเป็นฐานของ log จากนั้นตัวเลขหลัง log นะคะ ตัวที่เหลือก็จะเป็น x ก็คือตัวที่เหลืออยู่ตรงนี้ ก็จะมาเป็นเลขหลัง log อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มา ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงเขียน ห้ากำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า ให้อยู่ในรูปฟังก์ชันลอการิทึม อ่ะ ก็คือเหมือนอันนี้เลยเมื่อกี้ อันนี้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ให้เขียนในรูปฟังก์ชันลอการิทึม ก็เหมือนอันเนี้ย อันนี้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง แล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปนี้นะคะ มา เริ่มจากหาเลขชี้กำลังก่อนค่ะ เลขชี้กำลังก็คือ สอง ตบสองลงไปค่ะ ตบสองลงมาก็จะได้ ตรงนี้ก็เป็น สอง เท่ากับ ล็อก อ่ะ ล็อก ล็อกต้องมีฐาน ฐานของล็อก ก็จะเท่ากับฐานของเลขยกกำลังนะคะ ฐานของเลขยกกำลังก็คือ ห้า ก็เอามาเป็นฐานของล็อก อ่ะ ฐานก็ ห้า นะคะ อ่ะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้ เอาลงมา ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้อ่านว่า สอง เท่ากับล็อก ยี่สิบห้า ฐาน ห้า นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วข้อหนึ่งแค่นี้เองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างข้อต่อไป แปด ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับ สอง นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึม อ่ะ เหมือนเดิมเลย เลขชี้กำลังก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ตบลงมา ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับ ล็อก อ่ะ ล็อกต้องมีฐาน ฐานก็คือ แปด นะคะ แปด ที่เหลือก็เป็น สอง อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับล็อกสองฐาน แปด อ่า ต่อไป อันนี้นะคะ รูทสี่เท่ากับสอง ก่อนอื่นเราต้องทำรูทสี่ตัวเนี้ย ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อน เนาะ มา รูทสี่นะคะ เนื่องจาก เนื่องจาก รูทสี่เนี่ยเท่ากับ สี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ ก็จะได้ อาจจะได้ จะได้ สี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เท่ากับสอง อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนตัวนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึม เหมือนเดิมเลย จับเลขชี้กำลังมา ตบลงนะคะ ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ ล็อก อ่ะ ล็อกต้องมีฐาน ฐานของล็อกก็คือฐานของเลขยกกำลัง เอาสี่มาค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นสองนะคะ อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับล็อกสองฐานสี่ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ จงเขียน สามสิบหก เท่ากับ หกสิบหก กำลังสอง ให้อยู่ในรูปฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ อาหาเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังก็คือ สอง ตบลงมาค่ะ นี่ก็จะได้ สอง เท่ากับ ล็อก ฐานของล็อก ก็คือตัวเดียวกับฐานของเลขยกกำลังนะคะ เอาลงมา ฐาน หก และที่เหลือก็คือ สามสิบหก อ่านว่า สอง เท่ากับ ล็อก สามสิบหก ฐาน หก ค่ะอ่า ต่อไป หนึ่งพัน เท่ากับ สิบ กำลังสามนะคะ ให้เขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึม มาหาเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังก็คือ สาม ตบ สาม ลงค่ะ ก็จะได้ สาม เท่ากับ ล็อก ล็อกอะไรเอ่ย อาหาฐานก่อน ฐานเป็น ฐานเป็น สิบ นะคะ ก็คือตัวเดียวกับฐานของเลขยกกำลัง ฐานเป็น สิบ จากนั้นก็เหลือตัวนี้ก็เอาลงมาค่ะ อ่ะ จะได้นะคะ สาม เท่ากับล็อก หนึ่งพัน ฐาน สิบ นะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆ เนาะ อันนี้จะเป็นการเขียนสมการที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึม ต่อไปนะคะ ถ้าเขาให้ ให้สมการที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันลอการิทึมมา แล้วให้เราเนี่ยเขียนกลับไปเป็นสมการที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ เราจะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้อนี้ตัวอย่างที่หกนะคะ จงเขียน ล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฐานสอง เท่ากับ เจ็ด ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง อ่ะ ทีนี้ให้ล็อกมาบ้าง แล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ มา เริ่มจากอันนี้นะ อันนี้จะต่างกับเมื่อกี้แล้วนะคะ ให้เราหาฐานของล็อกก่อน ฐานของล็อกคือตัวไหน ฐานของล็อกก็คือสอง สองตัวนี้นะคะ เอาสองตัวเนี้ย เอาไปเตะเจ็ดขึ้น เอาไปเตะเจ็ดขึ้นตรงนี้ก็จะได้เป็นสองกำลังเจ็ดนะคะ แล้วล็อกก็จะหายฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้อนี้ก็จะได้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ เท่ากับสองกำลังเจ็ด อ่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ ลองมาดูอีกข้อนึง ดูข้อต่อไปนะคะ ล็อก สี่สิบเก้า ฐานเจ็ด เท่ากับสอง เหมือนเดิมหาฐานค่ะ หาฐานของล็อก ฐานของล็อกก็คือเจ็ด เอาเจ็ดตัวนี้ไปเตะสองขึ้น ก็จะได้เจ็ดกำลังสอง อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ล็อกก็จะหายก็จะเหลือแค่ สี่สิบเก้า ก็จะได้ สี่สิบเก้า เท่ากับเจ็ดกำลังสอง ต่อไป ตัวอย่างที่แปดนะคะ ล็อกสี่ฐานสิบหก เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ฐานของล็อกคืออะไร ก็คือสิบหก เอาสิบหกค่ะ เตะเศษหนึ่งส่วนสองขึ้นไป ก็จะได้ สิบหก ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่สี่นะคะ ล็อกหายไป อ่ะ ตัวอย่างที่เก้า ล็อกสามรูทสามฐานสามนะคะ เท่ากับเศษสามส่วนสอง อ่ะ ฐานของล็อกคืออะไรคะ ฐานของล็อกก็คือสามใช่ป่ะ เอาสามตัวนี้ไปเตะสามส่วนสองขึ้นนะคะ ก็จะได้สามยกกำลังเศษสามส่วนสอง เท่ากับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือสามรูทสามนะคะ ล็อกจะหาย แค่นี้ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อสุดท้าย อ่ะ อันนี้จะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ก็คือมีล็อกซ้อนล็อกอยู่ มีล็อกสองตัวนะคะ ให้เราก่อนอื่นให้เรามองก้อนเนี้ย เป็นก้อนก้อนหนึ่งก่อน สมมติว่าเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งก็ได้นะคะ มันก็จะดูแบบล็อกอะไรไม่รู้แล้วก็ฐานสามนะคะ เท่ากับหนึ่ง เราก็เอาฐานสามตัวนี้ค่ะ ไปเตะหนึ่งขึ้น ก็จะได้อะไร ตัวนี้ก็จะได้สามกำลังหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือก้อนนี้ใช่ป่ะ จะเป็นล็อกแปดฐานสองอ่ะ ล็อกนี้หายนะคะ อ่ะ เหลือแค่นี้ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลย ฐานของล็อกก็คือสองนะคะ เอาสองไปเตะสามขึ้น อันนี้ก็จะได้สองกำลังสาม อันนี้สามกำลังหนึ่งก็เท่ากับสามนะคะ ครูเขียนสามเลยนะ ฝั่งนี้ล็อกก็จะหายเหลือแค่แปด ก็จะได้ว่าแปดเท่ากับสองกำลังสามนะคะ เสร็จแล้วอ่ะพอได้ไหมคะเด็กๆ อ่ะ เด็กๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หนูอาจจะแคป เอ่อ แคปรูปแล้วก็มาถามครูในไลน์ได้เลยนะ หรือว่าถามใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ ในช่องแสดงความคิดเห็นอะนะวันนี้มีการบ้านด้วยนะคะ อ่ะ การบ้านเดี๋ยวครู ครูแคปหน้าจอแล้วก็เอาใส่อัลบั้มไว้ให้ในไลน์ก็แล้วกันเนาะ นะคะ การบ้านมีสองข้อใหญ่นะคะ แต่ไม่เยอะ ทำแค่แป๊บเดียวนะ ถ้าสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ ถามมาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ